สวัสดีครับ พบกับผมตะมุตะมิคุงนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกครับในการรีวิวของเป็นคลิปแรกของช่องด้วยนะครับ Zero One เซตใหญ่ น่าจะเรียกว่าเซตใหญ่ได้นะครับ เซตพร้อมกับที่ห้อยกับชีต้า Zero One Driver DX Zero One Driver and อะไรสักอย่างนะครับ ไม่ได้เตรียมตัวมาเลยจริงๆนะเนี่ย ผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ของชิ้นนี้เป็นของมือหนึ่งนะครับ ตอนที่ได้มาแต่ว่าผมแกะออกไปลองเล่นบ้างแล้ว ก็กลายเป็นมือสองไปแล้วนะครับ มาครับ มาดูที่ detail ของกล่องเลยอย่างแรกนะครับที่เห็นชัดๆ คือมีหน้าตาของ Zero One กับ Zero Zero นะ Zero One แล้วกัน Zero One กับ Valkyrie Valkyrie กับตัว Driver พร้อมกับห้อยคีชีต้าไว้นะครับ แล้วก็จะมีคีชีต้าไว้กับคี Rising Hopper นะครับ detail กล่องก็สวยงามนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า อันนี้ผมแกะสกอตเทปไปแล้วนะครับ จะได้แกะรีวิวง่ายๆ ตัวข้างกล่องก็จะมีชีต้ากับ Zero One นะครับ ชีต้าทำท่ากระโดดใส่หน้า Zero One กระโดดเตะหน้านะครับ แล้วก็จะมีภาพคล้ายๆกับอันแรกเลยนะครับ ต่อมา detail ข้างหลังกล่องนะครับ โอ้โห จุดเปลี่ยนเห็นได้ชัดคือ คีย์ที่เปิดแล้วของ Rising Hopper เห็นไหมครับ น่าจะเห็นแหละก้มให้ดูนะครับ คีย์ของ Rising Hopper คีย์ของชีต้าที่เปิดแล้ว พร้อมกับหน้าตาของชีต้า Zero One แล้วก็ตัว Hidden Driver Zero One Driver ครับ ที่ยังไม่ได้ใส่คีย์ลงไปกับที่ห้อยทั้งสองอัน ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีวิธีการเล่นคีย์เข็มขัดอะไรต่างๆ นานา และก็เสียงนะครับ นี่ Zero One ปั๊บจัมปั๊บ ของชีต้าปั๊บเอามาเป็น Beach Ride Tela Ride Mega Ride ส่วนอันนี้เป็นของคีย์ชีต้าเอาไว้เล่นกับตัวปืนนะครับ Shot Riser หรือว่าจะเอาคีย์ชีต้ามาเล่นกับตัว Hidden Driver ก็ได้นะครับ นี่ก็วิธีเก็บใส่ซองนะ ใส่ที่ห้อยนั่นแหละ บอกยี่ห้อบอก Bandai อะไรสักอย่างทานขนาด อันนี้ด้านล่างนะครับ ก็เป็นหน้าวันคิลี่วันคิลี่ใช่ไหมชื่อเทพกับ Zero One พร้อมกับคล้ายๆกับภาพแรกเหมือนเดิมเลยครับ detail ข้างนี้ยังไม่ได้ดูสินะ ข้างนี้นะครับ ข้างนี้อ๋อกล่องใหญ่พอสมควรนะครับเนี่ย ข้างนี้ก็จะมีคำว่า Hiden Hiden แล้วก็มี Kamen Rider Zero One Hiden Intelligent Hiden Zero One Driver นะครับ แล้วก็จะมีคีย์ให้ดูนะครับ อาจจะเห็นไม่หมดหาชัดๆ คีย์นะครับ คีชิต้า คีไรซิ่ง แล้วก็ที่ห้อยพร้อมกับ driver นะครับ ต่อไปเรามาทำการเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ขออนุญาตตัดคลิปนะครับ ตอนนี้ก็แกะออกมาจากกล่องข้างหลังแล้วนะครับ ก็ได้เป็นคล้ายๆกับลังสีน้ำตาล ใบแปะหน้าก็จะมีวิธีการเล่นนะครับ นี่วิธีการเล่นนะครับ อะไรเรียบร้อย ไม่ขออนุญาตไม่แกะนะครับ แล้วขอข้ามไปเลย โอ้โห อันนี้ตั้งดีไหม ตั้งดี เดี๋ยวจับก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างในของข้างในนะ หน้ากากที่ห้อย2อัน แล้วก็ Hidden Driver สาย อัพ เอาออกทีละอันปั๊บ ว้าว คีชีต้า เรียบร้อย แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้นะ ดูข้างในจะมีหน้ากาก มี Hidden Driver แล้วก็มีที่ห้อยนะครับ เอามาหน้ากาก คีชีต้า คีไรซิ่งฮอปเปอร์ ล็อกหลัง โอ้ ล็อกหลัง เหมือนกับหน้าอกไอรอนแมนฮะ นี่นะครับ detail ของก่อน เดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ตัว Hidden Driver โอ้โห ใหญ่พอสมควรนะครับเนี่ย ขออภัยนะครับ ขออภัยมือใหม่ตั้งกล้อง รอบหน้าจะซื้อขาตั้งกล้องมาแล้ว Hidden Driver ที่ห้อยทั้งสองอัน บังแสงขออภัยนะครับ สายสองอัน โห ยาวนะครับเนี่ย กล่องเก็บ ขออนุญาตตัดใส่ของแป๊บนะครับ เอาถุงใส่อะไรออกให้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็แกะเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ แกะที่ห้อยออกมาปั๊บนะครับ เดี๋ยววางไว้มุมนี้ก่อนดีกว่า Hidden Driver ตัวคีย์ให้ดู detail คีย์กันละกันครับ โอ้เป็นตั๊กแตนหุ่นยนต์ สีขั้นฐานโค้ดนะครับ เอาไว้เล่นกับตู้เกมสินะ ผมก็อยากให้ที่ไทยมีเหมือนเมื่อก่อนนะครับ นี่นะครับ คีย์ detail ข้างล่าง โอ้ ล็อกหลังนะครับ มันจะเหมือนกับ Iron Man นะ ใช่ไหม มันแลๆคล้ายๆกับ Iron Man นิดหน่อย แล้วก็ตรงหน้าอกอ่ะอันนี้คีย์ชีต้านะครับ ชีต้าหุ่นยนต์ ใบหน้าชีต้า Rushing Cheetah ข้างในเห็นไหมน่าจะเห็นแล้วครับโอเคเห็นนะ ปั๊บตรงขาวๆนี่นะครับ แล้วก็ อันนี้ตัวใส่กับ Hidden Driver ตรงนี้นะ โอ้เงาวับแวบเลย เงาวับแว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 บ นี่ก็สายนะครับ สีมัน คล้ายๆกับเหลือง อมเขียวเลย เดี๋ยวจะมาลองใส่ หน้ากากกับ ตัวเครื่องก่อนละกันครับ ลืมให้ดู detail ของเครื่อง อันนี้ตัว Hidden Driver นะครับผมก็แกะออกมาเล่นแล้วนะครับเหมือนที่บอกตรงกลางอันนี้เป็นรอยของพลาสติกนะครับตัวเครื่องไม่ได้เป็นรอยอย่างใด นี่เป็นรอยที่พลาสติกใส่เห็นไหมนะครับตอนแรกยังปิดหน้ากากไม่เป็นนะครับเผลอไปปิด มองไม่เห็นนะมันมืดเกินไป เดี๋ยวไฟ ปั๊บ พอเห็นไหมพอเห็นนะพอเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นปะนะ นี่ครับผม detail เก็บได้สวยพอสมควรนะครับ ถ้าผมจะแจก soft แบบเป็น soft ที่แปลงร่าง Zero One เนี่ย มีใครสนใจไหมครับถ้าสนใจกด +1ไปเลยนะครับครบ1ไม่เอาดีกว่าครบ500วิว จะแจกนะครับถ้ามีคนสนใจกด +1ไปเลย +1ครบ20 +1เอามาแจกนะครับ โอ้สปริงแฮ นะครับอันนี้ก็ติด พอเจ้าโก๊กโก๊กโอ้โหมันก๊อปเลย โอ้โหนี่นะครับตอนน้องๆซื้อหรือพี่ๆเพื่อนๆท่านใดซื้อนะครับก็ระวังตอนมาปิดหน้ากากอันนี้ด้วยนะครับเพราะมันจะคูดหน้าปัดจะใส่เข็มขัดให้ดูนะครับว่ามันจะรูปทรงยังไงเมื่อใส่เข็มขัดเสร็จแล้ว แต่ตอนรีวิวอาจจะไม่ใส่ให้ดูนะครับเพราะมันอาจจะทำให้สายงอได้ สายงอไม่เอาเสียดายเก็บไม่สวย โอ้ยพูดยังไม่ทันขาดคำเรียบร้อยแล้ว สักครู่นะครับ วิธีใส่ก็ง่ายๆเลยนะครับ ฝั่งนี้คือ L นะครับเห็นไหมตัวอักษร L นะครับก็ หาสายข้าง L ปั๊บอันนี้คือ L นะครับอาจจะไม่เห็นขออนุญาตรวบรัด ติดโฟโต้ ให้ลงล็อกนะครับอันนี้ก็ข้าง R ถึงจะไม่ใช่ข้างนะก็เถอะเพราะเป็นข้าง R ติดโปโดล็อกเสร็จปั๊บ โอ้สวยนะครับเนี่ยเหมือนในหนังพอสมควร พอเห็นไหมครับ พอดีแขนสั้น ดึงไฟใกล้ๆดีกว่า นะครับ ต่อมาเรามาขออนุญาตเอาสายออกนะครับ โอเคทิ้งไว้ข้างหลัง ต่อมาเรามาที่คีย์นะครับ เริ่มทำการดึงขั้นฐานออกทั้ง2อันนะครับวางประดับตกแต่งไว้ มาเปิดเครื่องกันเลยดีกว่า สวิตช์ปิดเปิดจะอยู่ด้านหลังนะครับ สีโดดเด่นมาก ลำโพงจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนเปิดเครื่องไม่มีแสงไม่มีเสียงนะครับ แต่ส่วนคีย์นั้นเหรอ กดเข้าไปหนึ่งที่ อ้าว อ๋อ เร็วๆกดผิดท่า นี่ต้องกดข้างล่าง Jump Grasshopper Ability อีกทีนะครับ วับ ลองมาเล่นเก็บเข็มขัดเลย ตอนแรกเราต้องปลด Light Probe Strike Key ก่อน เฮ้ยชิน ตอนพระเอกก็จะใส่อย่างนี้ก่อนแล้วก็ตบไปอีกที
A jump to the sky turns to a rider kick.
กระโดดข้ามขั้นสู่ท้องฟ้า Rising Hopper นะครับ ต่อไปมาดูท่าไม้ตายกันเลยดีกว่า นะครับ ต่อมาก็แบบในเรื่องก็มีนะครับ ที่เอาคีย์นี้มาใส่เพื่อเพิ่มพลังของท่าไม้ตาย 1 ที 2 ที 3 ที แตะได้ 6 ทีนะครับ มี 6 เสียง แล้วก็ลองใช้ก่อนนะครับ 6 ทีตามในเรื่องนะครับ เมื่อกี้มีลองมาใช้ทีเดียวนะครับ ดูว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า จะมีแตกต่างจากรอบแรกรอบ2นะครับ รอบแรกเราไม่ได้เอาคีย์ไปเพื่อเพิ่มพลัง จะไม่มีคำว่าบิดหรือว่าเทล่ารอบที่2แตะไป6ทีมีคำว่าเทล่า Impact แล้วก็จะมีเสียงตึ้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 ง6ที รอบแรกไม่มี แต่ว่ารอบ2มี รอบที่3ที่เราแตะไป1ทีนั้น ทำให้เป็น Beach Impact นะครับทำให้มีเสียงตุ้มตอนท้ายทีเดียว บิดก็คือ1ใช่ไหม ใช่สิ นะครับ ลองมาแปลงร่างใหม่อีกครั้ง ในด้วยคีย์ของชีต้า เรามาปรับคีย์เพียวๆกันก่อนดีกว่า
Cheetah's ability. Cheetah's ability.
สองเสียงนะครับ ลองเปิดไปดูข้างในกัน
Cheetah's ability.
ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ต่อไปก็มาเล่นกับเข็มขัด
Authorize.
เฮชิน
I tried to outrun this demon to get left in the dust.
นะครับ เสียงก็จะมาประมาณนี้ ต่อไป ถ้าไม่ตาย ว้าขออภัยนะครับ ต่อไปก็ลอง2ทีนะครับ <laughs> มีมาให้2ทีนะครับไบต์ กีก้าไรส์นะครับ5ครั้ง ใช่ป่ะ4สิ5ทีสินะ นะครับ แล้วก็ เอาออก ต่อมานะครับ สอนวิธีใส่เผื่อคนบางคนไม่รู้นะครับ ที่ห้อย ดูให้ดีนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ฟับเข้าไปลงล็อกไหม ตรงนี้นะครับ มันจะงับอยู่ ตรงนี้มันจะงับไอ้นี่กับเข็มขัดนะครับ ทำให้ไม่หลุดง่ายนะ เขย่าเขย่าไม่ออกเลยเห็นไหม ก็ใส่คีย์นะครับ เห็นลูกศรไหม ลูกศรลง ก็มองคีย์ คีย์ก็จะมีลูกศรอยู่ตรงนึงนะครับ มองเห็นไหม กล้องจ๋า กล้องโฟกัสให้หน่อย กล้อง ห้วยไร่ สาเฮวาสีบอ เห็นนะครับ นะครับ จะเป็นลูกศร ลูกศรนะครับใส่ลงไป ให้เป็นทางเดียวกับลูกศรที่มันบอก โอ้ ปะดับ เรียบร้อยนะครับแน่นมากเลยนะครับยาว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 ไม่ออกด้วยนะครับ คนเอาออกนะออกไม่เป็นเลยนะครับ วิธีการเอาออกนะครับก็มีอยู่2แบบ ดึงข้างๆอย่างนี้ปั๊บ หรือว่าจะหยิบอย่างนี้ ปั๊บก็ได้นะครับแล้วแต่คนถนัด นะครับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับคลิปต่อไปอยากให้รีวิวอะไรคอมเมนต์มานะครับสิ่งที่กะจะรีวิวต่อไปก็คือ Short Riser นะครับ มีอีกอันคือ Zero to Zero Two Unit นะครับให้เลือกเอาเลยนะครับสนใจชิ้นไหนโหวตโหวตโหวต spoil ไว้ก่อนเทม AIM Riser มันเด็กผสมเพิ่งได้เลยนะแต่จริงๆนี่มหาลัยเลยนะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับและคลิปหน้าเจอกันบ๊ายบาย